The Sound of Your Heart ครอบครัวจิตหลุดเพี้ยนสุดหัวใจ EP ที่ 6 คำแนะนำหากใครไม่ชอบในการฟังสปอยอยากดูเองโปรดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยและหากใครรักในการฟังสปอยโปรดเคลียร์สมองและรับฟังรับชมกันได้เลยครับเปิดเรื่องมาโชซอกกับแอร์บงเนี่ยก็กำลังเดินคุยกันอยู่ข้างนอกนะครับเหมือนว่าโชซอกเนี่ยจะพาแอร์บงมาบ้านนะครับแอร์บงเนี่ยก็กังวลว่าจะทำให้พ่อแม่โชซอกเนี่ยอึดอัดแต่โชซอกเนี่ยก็บอกว่าไม่หรอกพวกเขาอ่ะดีใจที่เธอมานะตัดภาพมาที่บ้านพ่อโชซอกเนี่ยก็กำลังดูละครหลังข่าวอยู่นะครับและดูพ่อเนี่ยจะชอบนะฮะขณะนั้นเนี่ยโชซอกกับแอร์บงเนี่ยก็มาถึงบ้านพอดีแม่โชซอกเนี่ยก็รีบมาต้อนรับเลยนะครับพ่อเนี่ยก็เดินมาทักทายแอร์บงและเขาเนี่ยก็ไปหยิบซองอะไรบางอย่างจากในห้องมานะและเขาเนี่ยก็บอกกับแอร์บงว่ากล้าดียังไงมาเดทกับลูกฉันเสียงเข้มมาเลยนะครับแอร์บงเนี่ยก็งงเนี่ยครับพ่อโชซอกเนี่ยก็บอกว่าฉันน่ะเป็นคนใจกว้างแค่นี้ก็น่าจะพอนะแล้วเขาเนี่ยก็โยนซองที่หยิบมาให้กับแอร์บงแอร์บงเนี่ยก็งงไปอีกรอบแอร์บงอ่ะก็เปิดซองดูกลับพบว่าเป็นขนมที่ซึ่งผมมองว่ามันคือหมึกบดนะครับพ่อเนี่ยก็เฉลยว่าเขาแค่แกล้งหยอกเฉยๆโชซอกเนี่ยก็บอกแอร์บงว่าพ่อน่ะเขาแค่เลียนแบบละครเท่านั้นแหละติ๊งต้องจริงๆคุณพ่อตัดภาพมาขณะที่แม่แอร์บงและโชซอกเนี่ยกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่นะครับพ่อเนี่ยก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดทุกคนเนี่ยก็ตกใจกันนะครับพ่อเนี่ยก็เปิดจี้ห้อยคอรูปหัวใจเป็นรูปแม่แล้วก็ส่วนปืนนะครับแล้วบอกว่าสิ่งนี้น่ะช่วยชีวิตผมไว้คุณเป็นนางฟ้านำโชคของผมเล่นใหญ่อีกแล้วคุณพ่ออยากหย่าจริงๆใช่ไหมแล้วโชซอกเนี่ยก็บอกอีกว่าแม่ยิ่งไปด่าพ่ออ่ะพ่อยิ่งสนุกไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกตัดภาพมาที่ห้องครัวนะครับขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังกินข้าวกันอยู่แม่เนี่ยก็ถามแอร์บงว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวแอร์บงเนี่ยก็บอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่พ่อเนี่ยกลับบอกว่าอยากกินข้าวเลยโดนแม่ด่าไปหนึ่งชุดมีอะไรวางบนโต๊ะน่ะก็กินอย่าเรื่องมากแอร์บงเนี่ยก็เหวอไปเลยนะครับเหมือนโดนด่าด้วยขณะที่กินข้าวกันอยู่เนี่ยพ่อเนี่ยก็เอาอีกแล้วนะครับพ่อเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนให้กำเนิดโชซอกก็อึ้งทั้งลูกทั้งแม่เลยนะแต่พ่อเนี่ยก็เฉลยว่าแม่แกต่างหากที่คลอดแกมาไม่ใช่ฉันแอร์บงเนี่ยก็ขำแห้งเลยนะโชซอกเนี่ยก็ทำหน้าเอือมเลยนะตัดภาพมาโชซอกกับแอร์บงเนี่ยก็กำลังนั่งเล่นโปรเจคเตอร์กันอยู่นะครับส่วนแม่เนี่ยก็กำลังล้างจานอยู่นะพ่อเนี่ยก็เดินมาเรียกแม่แต่แม่เนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรพ่อเนี่ยก็เลยหันไปเรียกโชซอกโชซอกเนี่ยก็ไม่ตอบเหมือนกันพ่อเนี่ยก็เลยเรียกแอร์บงแอร์บงเนี่ยกำลังจะหันไปหาพ่อแต่โชซอกเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจแกหรอกพ่อเนี่ยก็คิดว่าทุกคนเนี่ยกำลังเมินเขาอยู่นะครับคอยดูเถอะตกกลางคืนพ่อเนี่ยก็เอาลำโพงเนี่ยไปวางไว้ตามที่ต่างๆในบ้านนะครับตัดภาพมาในตอนเช้าโชซอกเนี่ยที่กำลังสลึมสลือก็ได้ยินเสียงพ่อใช้ให้ไปเอาน้ำมาให้หน่อยนะครับแล้วพอลืมตาขึ้นมาดูก็ไม่เจอพ่อซะงั้นได้ยินแต่เสียงส่วนแม่เนี่ยก็ได้ยินว่าพ่อเนี่ยใช้ให้ไปเกาหลังให้หน่อยแต่พอลุกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เจอเหมือนกันแต่ดันเจอกับลำโพงที่วางอยู่ตามบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับห้องน้ำยังมีอ่ะท่านผู้ชมพ่อก็ใช้ไมค์ไร้สายเชื่อมต่อกับลำโพงซึ่งเนี่ยก็เป็นแผนการเอาคืนที่ไม่มีใครสนใจเขานะครับโชซอกเนี่ยเลยต้องเอาน้ำมาให้พ่อในห้องนอนแถมจะเอาน้ำแข็งซะด้วยแม่เนี่ยก็มานั่งเกาหลังให้พ่ออีกนะครับส่วนพ่อเนี่ยก็ใช้อย่างต่อเนื่องเลยนะบอกให้โชซอกเนี่ยไปเอาหนังสือพิมพ์มาให้หน่อยแถมขู่ว่าถ้าไม่ไปเอาเนี่ยจะบอกแอร์บงว่าโชซอกเนี่ยเป็นลิสีดวงไปกันใหญ่แล้วโชซอกเนี่ยก็ทนรำคาญเสียงพ่อไม่ไหวนะครับก็เลยต้องลุกไปเอาหนังสือพิมพ์มาให้พ่อตามระเบียบพ่อเนี่ยก็ดูสะใจใหญ่เลยนะแค่นี้มันยังไม่พอหรอกพ่อเนี่ยก็ร้องเพลงลิงดิงดองลิงดิงดองอยู่นั่นแหละโชซอกเนี่ยก็เคิมตาม แล้วก็เขียนบทในการ์ตูนตามคำที่พ่อร้องนะฮะโชซอกกับแม่เนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยเดินมาบ่นที่ห้องพ่อแต่พ่อเนี่ยก็ดูจะไม่สำนึกเลยนะครับแถมใช้ให้ปิดไฟต่างหากขำอีกตกกลางคืนแม่กับโชซอกเนี่ยก็ช่วยกันหยิบลำโพงทั้งหมดใส่กล่องนะครับเพื่อที่จะเอาไปทิ้งตัดภาพมาในตอนเช้าคนในคอนโดเนี่ยที่จะเอาขยะมาทิ้งกันเนี่ยก็เจอกับลำโพงที่โชซอกและแม่เนี่ยเอามาทิ้งนะครับซึ่งเห็นว่าเป็นของใหม่ก็เลยแบ่งๆกันเอากลับไปห้องนะฮะหลายคนเลยนะครับพ่อที่ตื่นมาในตอนเช้าเนี่ยก็เห็นว่าลำโพงเนี่ยไม่อยู่แล้วก็เลยรีบหาใหญ่เลยนะครับพ่อเนี่ยก็ถามว่าลำโพงอยู่ไหนแต่แม่เนี่ยก็บอกว่าพอเถอะฉันเนี่ยไม่เมินคุณแล้วฉันทำซุปปลาให้คุณกินด้วยมากินแล้วพ่อเนี่ยก็ดีใจแล้วก็เดินไปกินอย่างมีความสุขเลยนะตัดภาพมาพ่อเนี่ยก็กำลังออกกำลังกายอยู่พอดีเลยนะครับทั้งคู่ก็แซวกันไปกันมาแต่ลำโพงของพ่อหนุ่มอีกบ้านหนึ่งนะครับผมที่กำลังนอนอยู่ในห้องนอนเนี่ยก็ดันเปิดเสียงไว้ซะงั้นนะครับผมแฟนสาวของพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะก็เดินมาได้ยินเสียงที่พ่อกับแม่โชซอกแซวกันนะครับผมเลยคิดว่าเป็นแฟนของตัวเองกำลังเล่นชู้กับหญิงสาวคนอื่นอยู่นะครับแฟนสาวเนี่ยก็รีบเปิดประตูเข้ามาหาผู้หญิงคนนั้นเลยนะครับผมซึ่งแฟนหนุ่มเขาเนี่ยตื่นมาด้วยอาการงงๆว่ามาทำอะไรครับเนี่ยหัวสะบัดไปเลยนะฮะตัดภาพมาอีกบ้านหนึ่งที่เป็นหญิงสาวที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับก็กำลังเอาแผ่นเพลงเนี่ยมาเปิดให้ลูกในท้องฟังนะครับผมซึ่งขณะนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยก็ร้องเพลงใหญ่เลยนะครับผมซึ่งความหมายเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆซะหน่อยลูกที่อยู่ในท้องที่ได้ฟังเพลงนั้นเนี่ยก็เตะท้องแม่ใหญ่เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะแต่แม่เนี่ยก็ดูจะพอใจนะครับผมซึ่งตัดภาพมาโชจุนเนี่ยก็ได้รับสายจากพ่อนะครับและได้คุยกันซึ่งตัดมาอีกบ้านหนึ่งเนี่ยเป็นหญิงสาวลูกสองเนี่ยกำลังล้างจานอยู่นะครับผมเธอเนี่ยก็พูดขึ้นมาลอยๆว่ามินจุนรักพ่อหรือแม่จ๊ะซึ่งเธอก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่าพ่อไงแถมยังบอกอีกว่ายังไม่มาอีกเหรอไปทำอะไรที่นั่นรีบมาสักทีสิซึ่งหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเป็นเสียงลูกของเขานะครับแต่ที่จริงก็คือเสียงโชจุนกับพ่อคุยกันนะหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็ตกใจกลัวมากเลยนะครับผมรีบโทรหาแฟนให้รีบกลับมาบ้านบอกฉันไม่กล้าอยู่กับลูกลูกพูดได้ตัดภาพมาอีกบ้านหนึ่งนะครับผมซึ่งกำลังสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้านะครับผมก็เหมือนเช่นกันเปิดลำโพงไว้พ่อเนี่ยก็บอกว่าใช่แล้วฉันเองซึ่งเธอเนี่ยก็คิดว่าเป็นเสียงของพระเจ้านะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยขณะนั้นพ่อกำลังโทรคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนนะครับผมและเขาก็บอกว่าขอยืมเงินหน่อยได้ไหมหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็รีบเลื่อนกระเป๋าตังค์ถอยออกห่างเลยนะครับผมเสียงพระเจ้าเนี่ยก็บอกต่อไปว่าฉันรู้นะว่ามีเงินหญิงสาวคนนั้นเนี่ยเลยต้องหยิบเงินมาวางไว้ที่ถาดนะครับผมดูเหมือนว่าพระเจ้าเนี่ยจะไม่พอใจนะครับผมอ่ะเอาไปทั้งปึ้งเลยละกันพระเจ้าเสียงพระเจ้าเนี่ยก็บอกต่อไปอีกว่าว่างแล้วไปดื่มกันนะฉันจะไปรับเธอเองเจอกันพรุ่งนี้มาทำเอาหญิงสาวเนี่ยร้องไห้ตกใจแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องตายแน่ๆเลยซึ่งตัดภาพมาอีกวันหนึ่งแม่เนี่ยก็มาเล่าว่าเหมือนเพื่อนบ้านเราอ่ะจะมีปัญหานะพ่อเนี่ยก็ถามว่าปัญหาอะไรอ่ะแม่เนี่ยก็บอกว่าคู่รักห้องข้างบนเนี่ยเขาจะหย่ากันเพราะว่าภรรยาเนี่ยเห็นว่าสามีเนี่ยเอาผู้หญิงเข้าไปในบ้านซึ่งสามีเนี่ยก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยก็เพราะลำโพงของพ่อนั่นแหละยังไม่น่าไปด่าเขาอีกนะพ่อแม่ก็บอกอีกนะครับว่าห้อง304ที่มีลูกเนี่ยลูกเขาเนี่ยโดนผีร้ายเข้าสิงถึงกับเรียกหมอผีมาทำพิธีเลยนะครับแล้วแม่ก็บอกอีกว่าผู้หญิงที่อยู่504น่ะเป็นบ้าไปแล้วเธอบอกว่าอีกไม่นานน่ะเธอจะตายจะมีคนมารับตัวเธอไป ก็พระเจ้าโชชอนวังนั่นแหละครับแถมพ่อยังบอกว่ามีแต่บ้านเราสินะที่ปกติแถวเนี้ยโชคร้ายจริงๆและก็จบครึ่งแรกกันไปนะครับผมเริ่มเรื่องครึ่งหลังก็เปิดมาในห้องที่พ่อแม่และพี่ของโชซอกเนี่ยกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่นะครับขณะนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้านะครับผมพวกเขาเนี่ยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูพร้อมกันเลยนะครับผมโชซอกเนี่ยก็โผล่มาถามว่าโทรศัพท์ใครดังรับดิก็ไม่ใช่โทรศัพท์ของทุกคนเลยนะครับทุกคนเนี่ยก็หาต้นเสียงกันนะครับปรากฏว่าเป็นเสียงมาจากห้องข้างๆนะฮะโชซอกเนี่ยก็ทดสอบด้วยการเล่นท่องสุคูณโชซอกเนี่ยก็พูดว่า36ห้องข้างๆเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า18ทำเอาทุกคนเนี่ยอึ้งไปเลยนะครับผมซึ่งห้องเราเนี่ยไม่เก็บเสียงโชซอกเนี่ยก็ถามต่อ28ห้องข้างๆเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า19โชซอกเนี่ยก็ขำดิบอก14ต่างหากโง่จริง16ต่างหากใครโง่กันแน่เนี่ยแกนี่ได้พ่อมาจริงๆโชซอกเนี่ยก็บอกว่าทนไม่ไหวแล้วต้องไปคุยซะหน่อยแล้วโชซอกเนี่ยก็เดินออกไปกดกิ่งเรียกห้องข้างๆนะครับบอกว่าขอโทษนะครับคุณอะเสียงดังเกินไปแต่ดูเหมือนว่าห้องข้างๆเนี่ยจะเมินแล้วบอกว่าไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยนะเอาล่ะครับผมหลังจากนี้ความบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้นหญิงสาวข้างห้องเนี่ยก็มาฟ้องกับแฟนใหญ่เลยนะครับผมแล้วเธอเนี่ยก็บอกว่างั้นคืนเนี่ยเรามาส่งเสียงดังให้มากกว่าเดิมดีกว่าแล้วเธอเนี่ยก็เดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งแฟนหนุ่มเนี่ยก็แสดงหน้าตาเจ้าเล่ห์ขึ้นมาเลยนะครับขณะที่หญิงสาวข้างห้องเนี่ยกำลังทำธุระในห้องน้ำเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงโคคากโคคากมาจากปล่องพัดลมดูดอากาศนะครับซึ่งเชื่อมต่อกับทางฝั่งของห้องน้ำบ้านโชซอกนะฮะโชซอกเนี่ยก็เปิดเสียงอึดังอัดเข้าไปเลยนะฮะซึ่งแฟนหนุ่มเนี่ยที่เปิดประตูเข้ามาถามว่าอาบน้ำด้วยกันไหมแต่เขาเนี่ยกลับได้ยินเสียงอึอย่างดังเลยนะครับในห้องน้ำซึ่งแฟนสาวเนี่ยก็รีบปฏิเสธเลยนะครับผมว่าไม่ใช่เขาลองดมกลิ่นดูก็ได้แฟนหนุ่มเนี่ยก็ปิดประตูหนีเลยนะครับโชซอกเนี่ยก็แทบจะกั้นขำไว้ไม่อยู่เลยนะครับตัดภาพมาสาวข้างห้องเนี่ยก็เข้ามาหาแฟนหนุ่มในห้องแต่ก็มีเสียงมาจากห้องของโชซอกนะครับพูดเสียงดังเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันเห็นเพื่อนบ้านไปไนท์คลับกับผู้หญิงละแฟนสาวเนี่ยก็สงสัยขึ้นมาเลยนะครับโชซอกเนี่ยก็ทำเป็นพูดกับพี่ชายว่าเพื่อนบ้านน่ะอาจจะได้ยินก็ได้ฉันน่ะพูดไม่ได้หรอกเขาบอกว่าไม่มีแฟนแต่ที่จริงอ่ะแต่งงานแล้วใช่ไหมล่ะ พูดไม่ได้เลยแฟนสาวกับแฟนหนุ่มข้างห้องเนี่ยก็หันควับมามองหน้ากันนะครับผมเปล่าผมอยู่ที่ทำงานแฟนหนุ่มเนี่ยก็จะลุกหนีไปนะครับผมแต่ก็โดนแฟนสาวเนี่ยหยิกหัวลากลงมาทุบบนเตียงนะฮะโชซอกเนี่ยก็บิ้วใหญ่เลยนะครับผมขำชอบใจตัดภาพมาในห้องโชซอกเนี่ยที่กำลังนั่งทำงานอยู่นะครับโชจุนเนี่ยก็หลับปุ๋ยเลยนะโชซอกเนี่ยก็ดีใจที่ห้องข้างๆเนี่ยเงียบได้สักทีแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเงียบได้ไม่นานนะครับเพราะหนุ่มข้างห้องเนี่ยก็เปิดเพลงเสียงดังเลยนะครับผมพอเพลงมาถึงท่อนฮุกเนี่ยโชซอกเนี่ยก็กำลังจะร้องตามเลยนะครับผมพอถึงท่อนฮุกปุ๊บพอหนุ่มห้องข้างๆปิดปั๊บทำเอาโชซอกเนี่ยเซ็งกันไปเลยนะครับผมนี่แหละก็เป็นการเอาคืนที่โชซอกเนี่ยไปพูดเรื่องไนท์คลับนะครับพอหนุ่มเนี่ยก็เปิดเพลงต่อพอมาถึงท่อนฮุกอีกโชซอกเนี่ยก็กำลังจะร้องอีกเขาก็ปิดอีกคราวเนี่ยโชซอกเนี่ยก็โมโหใหญ่เลยนะครับผมโชจุนเนี่ยถึงกับสะดุ้งตื่นเลยนะพอหนุ่มข้างห้องเนี่ยก็หัวเราะสะใจนะโชซอกเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วจะร้องตะโกนอัดข้างห้องไปเลยแต่โชจุนเนี่ยก็บอกรอก่อน และเขาเนี่ยก็รีบวิ่งไปหยิบไมโครโฟนแล้วก็โยนมาให้โชซอกนะครับขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยและทั้งสองพี่น้องเนี่ยก็เปิดคอนเสิร์ตเลยนะร้องเพลงอัดห้องข้างๆจนพ่อหนุ่มข้างห้องนั้นรำคาญสุดๆเลยไงล่ะทีมคอรัสและแล้วโชซอกเนี่ยก็เอาแผ่นกระดาษเนี่ยไปแปะประตูของเพื่อนบ้านนะครับคืนนี้3 ทุ่มมาดวลเพลงเรื่องเนี้ยมันไม่จบง่ายๆหรอกส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยก็รับคำท้านะฮะเมื่อถึงเวลา3 ทุ่มตรงทั้งโชซอกและโชจุนและเพื่อนข้างห้องก็มายืนเตรียมแข่งร้องเพลงอยู่หลังผ้าม่านของระเบียงนะครับฝ่ายบ้านโชซอกเนี่ยก็เริ่มร้องเปิดก่อนนะครับโดยโชซอกเนี่ยเสียงพอใช้ได้คนที่อยู่ข้างล่างตึกเนี่ยก็มองขึ้นมาพอดีเลยมาลุมดูกันหลายคนเลยนะครับผมลากเก้าอี้มาทำไมก่อนพ่อและแม่โชซอกเนี่ยก็อยู่เชียร์โชซอกนะครับขณะนั้นเนี่ยดงยอบผู้ที่ทำงานเป็นพิธีกรเนี่ยก็เดินมากับคิมแทวอนและพวกเขาเนี่ยก็บังเอิญผ่านมาได้ยินศึกดวลเพลงในครั้งนี้ก็ได้หยุดฟังแล้วก็เป็นฝั่งของทางพ่อหนุ่มข้างห้องเนี่ยที่ได้ร้องต่อจากโชซอกบ้างนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ร้องได้ดีมากเลยทีเดียวแล้วก็มาถึงท่อนที่โชจุนร้องนะครับดูเหมือนว่าเสียงเนี่ยจะโคตรเพี้ยนเลยนะฮะทุกคนเนี่ยก็ อ่ะเก้าอี้ไว้ให้คิมแทวอนนั่งนี่เองแฟนสาวข้างห้องเนี่ยก็เชียร์แฟนด้วยนะครับ feeling เนี่ยมาเต็มแล้วพอจบเพลงดงยอบเนี่ยก็เริ่มบทพิธีกรขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ถามคุณคิมแทวอนว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็คือกลายเป็นรายการเพลงไปเต็มตัวแล้วนะครับผมดงยอบเนี่ยก็ประกาศว่าห้อง 204 ปะทะห้อง 205 ใครจะเป็นผู้ชนะเชิญตัดสินได้เลยไฟที่คอนโดเนี่ยก็เปิดไล่เลียงขึ้นไปเลยนะครับทุกคนต่างก็ลุ้นกันไฟเนี่ยเปิดปิดเป็น sound wave เลยนะและแล้วผลการประชันเพลงในครั้งนี้ผู้ชนะก็คือฝั่งห้อง 205 เพื่อนบ้านทั้งคู่เนี่ยก็ดีใจสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับผมทุกคนก็ต่างปรบมือกันอย่างเกรียวกราวเลยนะทางด้านโชซอกและโชจุนเนี่ยก็กอดกันพากันเศร้าเลยนะครับแต่โชจุนเนี่ยก็ไม่ยอมให้ครอบครัวเราต้องเสียศักดิ์ศรีนะฮะเขาก็เลยไปตามผู้หญิงจากชั้นบนลงมานะครับกรรมการและคนดูเนี่ยที่กำลังจะกลับแล้วนะครับผมแต่ทันใดนั้นเนี่ยไฟของห้อง 204 ครอบครัวโชซอกเนี่ยก็เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็มีเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งร้องเพลงขึ้นมาซึ่งผู้ชมทางด้านล่างเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าพักจองฮยอนซึ่งเป็นนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียงฝั่งเกาหลีนะครับครอบครัวโชซอกเนี่ยก็ดีใจและก็ซึ้งกับน้ำเสียงของหญิงสาวห้องบนมากเลยนะฮะแต่แล้วก็ต้องตกใจเพราะเพื่อนบ้านห้อง 205 เนี่ยก็พาผู้หญิงเสียงดีคนมาร้องแข่งด้วยนะครับผมเพื่อนของดงยอบเนี่ยก็มาสมทบด้วยนะฮะและทุกคนเนี่ยก็ต่างบอกว่าผู้หญิงห้อง 205 นะก็เสียงเหมือนพักจองฮยอนเหมือนกันนะอะไรครับเนี่ยพักจองฮยอนทั้งสองคนก็แข่งกันร้องอย่างสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับผมเสียงทรงพลังสุดๆเพื่อนของดงยอบเนี่ยก็มาเริ่มทำหน้าที่พิธีกรรายการ Hidden Singer ฉบับเพื่อนบ้านเลยนะฮะเขาเนี่ยก็ประกาศกับผู้ชมว่าใครที่คิดว่าพักจองฮยอนตัวจริงอยู่ห้องไหนให้มายืนตรงฝั่งห้องที่เลือกนั้นจริงจังสุดๆไปเลยนะครับผมก็ที่จริงจังกว่าก็คือทั้งครอบครัวโชซอกและคู่แฟนห้องข้างๆเนี่ยที่ดูจะลุ้นกันแบบสุดๆไปเลยนะฮะเมื่อทุกคนเลือกเสร็จแล้วเหมือนฝั่งที่เลือกห้องโชซอกเนี่ยคนจะเลือกน้อยกว่านะครับผมพิธีกรเลยประกาศให้ผู้หญิงทางฝั่งห้องของคู่แฟนเนี่ยเปิดม่านโชว์ตัวเลยนะฮะและแล้วผู้หญิงที่อยู่หลังม่านนั้นก็คือ คือใครก็ไม่รู้ที่จริงเขาคือนักข่าวสาวพักซึนกิก็หลอกผู้ชมได้สำเร็จเลยนะครับผมทางฝั่งของห้องคู่แฟนเนี่ยก็ชนะไปอีกแล้วนะครับผมซึ่งพิธีกรเนี่ยก็ประกาศให้ผู้หญิงฝั่งห้องโชซอกเนี่ยเปิดม่านด้วยเช่นกันแต่พอเปิดม่านมาเธอกลับใส่หน้ากากซะงั้นทำเอาทุกคนเนี่ยงงกันไปหมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยก็บอกว่าพักจองฮยอนน่ะจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วทุกคนเนี่ยก็เดินแยกย้ายกันไปนะครับผมผู้หญิงที่ใส่หน้ากากคนนั้นเนี่ยก็เปิดหน้ากากออกปรากฏว่าเป็นพักจองฮยอนตัวจริงเลยนะครับผมซึ่งพักจองฮยอนเนี่ยก็ทวงเงินเลยนะครับผมบอกว่าคุณบอกจะจ่ายหลังเสร็จงานนี่อย่าบอกบริษัทฉันนะมันผิดกฎนั่นแหละฉันรับเองหมดเลยแล้วเธอเนี่ยก็จากไปอย่างร่าเริงนะแต่ภาพมาอีกวันหนึ่งแฟนหนุ่มห้องข้างๆเนี่ยก็จัดบทเพลง Loser เป็นหนึ่งชุดใหญ่เลยนะครับเพลงเนี่ยส่วนตัวผมก็ชอบนะครับแถมเอาที่ดูดฝุ่นเนี่ยมาถูกำแพงอีกโยโมโหสุดๆถูขึ้นถูลงถูขึ้นถูลงถูอยู่นั่นน่ะโชจุนเนี่ยก็เริ่มเข้ามาปลอบโชซอกแล้วนะครับผมพ่อหนุ่มห้องข้างๆเนี่ยยังเอาตะปูเนี่ยมาตอกกำแพงเสียงดังอีกโชซอกเนี่ยก็ทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับผมจะกรีดร้องแล้วนะแต่โชจุนเนี่ยก็เอามือมาปิดปากน้องชายเขาไว้แล้วบอกว่าอดทนไว้และยอมรับความพ่ายแพ้ไว้ซะทั้งคู่เนี่ยก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับคติสอนใจประจำตอนจงมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านซะนะหลายเดือนต่อมาเพื่อนบ้านคู่แฟนเนี่ยก็ได้ย้ายออกไปนะครับแต่ว่าก็มีสาวๆวงลาบูมเข้ามาพักแทนนะฮะสองพี่น้องเนี่ยก็ดีใจหน้าบานเลยนะครับผมที่มีแก๊งสาวสวยเนี่ยมาพักอยู่ห้องข้างๆทั้งคู่เนี่ยก็รีบเข้าบ้านมาแอบฟังสาวๆจากทางกำแพงเลยนะสาวๆเนี่ยก็คุยกันว่าใครจะอาบน้ำก่อนหน้าบานเลยโชซอกแต่แล้วสาวๆวงลาบูมเนี่ยก็เริ่มนินทาโชซอกและโชจุนว่าพวกเขาเหมือนมันฝรั่งกับแตงกวาเลยตลกจังเลยแถมสาวๆเนี่ยยังคุยกันอีกว่าใครมีบุหรี่บ้าง มีไฟแช็กกันไหม ใครมีไฟแช็กบ้างก็เศร้ากันไปเลยนะครับผมสองหนุ่มนี้แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม